หนึ่งถึงร้อยนะฮะไปเลย โอ้มาเลยนะครับดึงมาเลยห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ
But it's time to say goodbye. Didn't know that the honeymoon's just a phase. Now I understand, I learned it firsthand with you. Thought it would last forever. Oh, you should have loved me better.
สวัสดีครับก็วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับหวังจากเซียนรถ Channel นะครับแหมไม่ได้พบกันนานนะครับก็วันนี้มีรถสวยๆนะครับก็คือเจ้าคันนี้นะครับ Mercedes Benz นะครับตัวนี้เป็น ดับเบิลยู สองหนึ่งศูนย์ นะครับปี สองพันสอง นะครับตัวนี้เป็น e200 Kompressor Elegance นะครับผมสวยๆเลยนะ ภายนงภายในภายนอกทุกอย่างนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้ครบหมดทุกอย่างเลยนะครับตัวนี้เนี่ยจัดไฟแนนซ์ได้นะแต่ว่าจัดได้ สองแสน นะครับตัวนี้เราเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับก็เดี๋ยวไปดูภายนอกภายในกันนะว่าตัวนี้น่าใช้แค่ไหนแต่รับรอง ติดใจแน่นอนนะครับตัวนี้รถหรูสบายแล้วก็ภูมิฐานน่าดูเลยนะฮะกับราคาค่าตัวแค่นี้ สองแสน กว่าบาทเท่านั้นนะครับซื้อสดไม่มีแวตด้วยนะครับตัวนี้พร้อมฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนนะไปดูกันเลยครับอ่าเรามาดูเลยกันเลยนะครับตรงนี้อ่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัว ดับเบิลยู สองหนึ่งศูนย์ นะครับตัวนี้หน้าเนี่ยเป็น Facelift นะนะครับตัวนี้นี่เป็นหน้าโฉม โฉมล่าสุดนะครับผมก่อนเปลี่ยนเป็นสองหนึ่งหนึ่งนะครับตัวนี้ไฟกลมนะแล้วก็ข้างล่างจะมีเว้าแล้วก็เป็นไฟตัดหมอกนะครับมีตะแกรงนะ นี่สัญลักษณ์ benz นี่นะฮะไล่ยาวมาเลยนะก็มีโครเมียมรอบคันแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อเขียนเห็นไหมฮะอันนี้ อ่ามันอาจจะเลือนลางไปแล้วนะครับตัว Elegant นะฮะ ก็ตัวนี้ สวยงามนะสภาพเดิมๆเลยนะครับคันนี้ยางเยิงนี่ยางโยโกนะครับตัวนี้ นี่ยางโยโกเลย นี่นะฮะยางดอกแน่นๆหนาๆเลยนะฮะ ไล่มาด้านหลังนี่สัญลักษณ์เขียนว่า kompressor นะครับผม ตัวนี้ e200 ดูรอบตัวรอบคันกันได้เลยนะฮะสวยงาม สภาพนี้หายากนะครับนี่ ฝั่งนี้จะชัดกว่านะครับสัญลักษณ์เขียนว่า Elegant นะครับผม นี่ยางดอกแน่นๆนะฮะ สวยๆเลยนะ รถ สองแสน กว่าบาท ขับหรูโก้สบายนะครับตัวนี้ ออกงานที่ไหนก็ภูมิฐานนะ ไปดูภายในกัน เปิดมานะครับภายในนี่ ด้านข้างก็มีแอร์แบ็กนะครับนี่ เอส อาร์ เอส ตรงนี้นะฮะตรงนี้เป็นหนังแท้นะแล้วเป็นลายไม้นะครับอันนี้เบาะ memory ได้นะครับ สามารถปรับตั้งพวงมาลัยได้ด้วยนะฮะ นี่ดูดูพรมตรงนี้เป็นพรมนะฮะสวยๆเลยนะไม่มีล้มเลย นี่ภายใน สวยกริบนะฮะดูพวงมาลัยสิ พวงมาลัยนี่หนังสวยเรียบนะฮะ เสมอกันหมดเลยนะฮะ มาว่ากันที่หน้าจอหน้าจอส่วนใหญ่เนี่ยก็ จะ จอก็จะแบบลางๆนะครับแต่ตัวนี้ชัดเจนนี่เห็นไหม ชัดเจนเลยนะครับ ดูดูแลรักษาดีนะครับ อันนี้พร้อมใช้เลย นี่ดูลายไม้นะครับ ระบบแอร์คันนี้ผมเปลี่ยนยกเซตมาแล้วนะฮะ นี่ ดูภายในด้านบนก็จะมีแอร์แบ็กอีกลูกนะฮะพวงมาลัยอีกนะแล้วก็ด้านข้างประตูนะครับเบาะหนังเดิมสวยงาม นี่ ปุ่มต่างๆนะครับอันนี้เป็นปุ่มกระจกไฟฟ้านะกระจกไฟฟ้า แล้วก็จะมีม่านหลังนะครับม่านหลัง นี่ม่านหลัง นี่ขึ้นมาเลยปึ๊บบังแดดได้พอดีเลยนี่แดดส่องมาข้างหลังนะครับนี่ ขึ้นลงใช้งานปกติ ทุกอย่าง ดูความเรียบร้อยของเขานะฮะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่สองแสนเก้านะตัวนี้ นี่ไมล์สองแสนเก้าชัดเจนนะ ไมล์แท้ไมล์น้อยนะ เพื่อนๆอาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมไมล์สองแสนเก้าเลยเหรอแต่ว่าเราต้องดูอายุนะฮะปีสองพันสองเนี่ยขับแล้ว ปีหนึ่งไม่ไม่กี่โลเท่านั้นนะฮะนี่ ดูด้านหลังกันด้านหลังก็นี่สวยๆ นี่นะฮะมีที่เขี่ยบุหรี่อะไรเรียบร้อยหมดนะกระจกขึ้นลง นี่ ด้านหลังเบาะเรียบร้อยนะ พร้อมใช้งานเลยนะครับตัวนี้ เบาะแน่นๆเลยนะเนี่ยเบาะหนังจากโรงงานนะครับแน่นๆเลย ดูด้านหลังกันด้านหลังนะกดปุ่มตรงนี้ ปึ๊บอ่า ปึ๊บนี่ด้านหลังสวยงามนะครับ นี่ ที่ใส่ซีดี ของ Mercedes นะครับ นี่ ล้อ ข้างหลังเดิมหมดนะฮะนี่เดิมหมดเลยหลุมยางอะไรอะไรต่างๆเดิมหมด นะฮะ ดูห้องเครื่องกัน ที่เปิดห้องเครื่องรุ่นนี้อยู่ใต้นี้นะฮะ ปึ๊บ แล้วก็ดึงขึ้นมานะฮะดึงขึ้นมานิดนึง นะก็จะมีลิ้นยื่นออกมานะ ลิ้นแลบออกมาแล้วนะฮะแล้วก็ดึงลิ้นแล้วเราก็ มีอีกมือหนึ่งช่วยดึงฝากระโปรงขึ้นมานะฮะตัวนี้เป็นเครื่องฝาแดงนะ นี่ สวยเดิมหมดเลยนะนี่เห็นไหมฮะสัญลักษณ์ ความปลอดภัยนี่เห็นไหม เลข ทั้งหมด สวยเดิมหมด ไม่มีชนหนักแน่นอนครับอันนี้การันตีให้เลยเครื่องแน่นๆนะครับ นี่ติดออยเกียร์ให้ด้วยนะและนี่ก็แผงแอร์ผมเปลี่ยนมาใหม่ๆเลยนะครับตรงนี้ เปลี่ยนมาทั้งระบบนะ นี่สวยๆ พร้อมใช้งานเลยนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังกัน นี่ชึ่งติดเลยนะ ชึ่งติดเลยนะฮะ นี่เครื่องเดินนิ่งนะครับ เกียร์ดีช่วงล่างดีนะพร้อมใช้เลยนะครับแอร์เย็น เพื่อนๆสนใจรีบรีบเข้ามาเลยนะฮะเพราะว่าบอกได้เลยว่าสภาพแบบนี้ไม่ค่อยมีมาบ่อยนะฮะ นี่ดูการเดินของเครื่องไม่มีสั่นไม่มีสะดุดไม่มีสะอึกนะฮะ อ่าเดี๋ยวไปลอง test drive กันนะครับ นี่เข้าเกียร์ปุ๊บไปได้เลยนะเกียร์จับสบายนะครับตัวนี้ ไม่มีกระตุกสะดุดนะไม่มีกระแทกนะเกียร์ smooth ดี ก็อันนี้ความร้อนเนี่ยอยู่ด้านนอกเนี่ยสี่สิบเอ็ดองศาเลยนะครับวันนี้ขนาดเย็นๆแล้วนะอ่านี่เราตั้งแอร์ไว้ที่ยี่สิบห้าองศาก็เย็นเจี๊ยบเย็นสบายเลย ก็อุณหภูมิหม้อน้ำเนี่ยอยู่ประมาณแปดสิบกว่านะครับ แปดสิบกว่าเก้าสิบนะอยู่แค่นี้ ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องความร้อนเลย วงเลี้ยวของ benz เนี่ยค่อนข้างแคบนะครับเนี่ย แคบ เลี้ยวสบายนะตัวเขายาวจริงแต่ว่าวงเลี้ยวเนี่ยค่อนข้างแคบ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ได้ว่าคันใหญ่เทอะทะนะตัวนี้ e200 เนี่ยก็ถามว่า มันก็นั่งสบายอะนะฮะแล้วก็ช่วงลงช่วงล่างเนี่ยมีแอร์หลังด้วยนะตรงเนี้ยช่วงล่างดีนะ นิ่ง ขับเนี่ยเสียงมอเตอร์ไซค์เสียงด้านนอกเนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้เข้านี่ขนาดว่ารถยี่สิบกว่าปีแล้วนะ เออ รถยี่สิบกว่าปีทำได้ขนาดนี้เนี่ยบอก ได้เลยว่ารถสมัยนี้เนี่ยรถใหม่ๆตัวเป็นล้านก็ตามยังทำไม่ได้เท่านี้นะ การขับขี่สบายนะครับตัวนี้ ไม่ต้องห่วงเลย benz สักอย่างนะ เนี่ยอัตราเร่งแซงโอเคนะครับตัวนี้ kompressor ตัวระบบ kompressor ใช้งานได้ปกตินะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยตัว ตัวนี้เขาจะกลัวเรื่องระบบ kompressor นะครับไม่ต้องกลัวตัวนี้ คันนี้ใช้งานปกติไม่มีดังไม่มีหอนไม่มีอะไรนะ เนี่ยการขับขี่สบายๆนะ ถ้าขับเร็วผมว่ายิ่งนิ่งนะ ตัวนี้ก็ยางยางดีอยู่ ก็มั่นใจได้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราลอง ออกตัวกันแล้วก็ลองจับ เวลากันนะครับ ว่าตัวนี้เป็นยังไง ระบบฟังก์ชันต่างๆอยู่ที่พวงมาลัยนี้ได้เลยนะฮะเราเช็คระบบฟังก์ชันต่างๆของเขาได้เลย ก็มีม่านไฟฟ้าให้ด้วยนะตัวนี้ มีม่านไฟฟ้าหลัง ไม่ต้องกลัวว่าคนข้างหลังจะร้อนร้อนแดดนะฮะ แอร์นี่ก็เป็นระบบออโต้นะครับเพราะว่าอันนี้เราก็ตั้งตั้งให้ความเย็นเอาไว้ ยี่สิบห้า องศานะครับแยกซ้ายขวานะแอร์ แต่เนื่องจากอากาศข้างนอกร้อนนะช่วงนี้เดือน เข้าเดือนพฤษภาคมร้อนยังร้อนอยู่นะสี่สิบกว่าองศา แต่แอร์ก็สู้ไหวนะไม่ไม่ไม่ได้แย่นะฮะตัวนี้เพราะเราจัดการระบบแอร์หมดแล้วก็ไปใช้งานได้เลยนะออยเกียร์ก็มีแล้วทำแล้วเปลี่ยนแล้วนะ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าหนึ่งถึงร้อยเป็นยังไง ไปดูกัน หนึ่งถึงร้อยนะฮะไปเลย โอ้มาเลยนะครับดึงมาเลยห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยโอ้อึดใจเดียวนะ แน่นอนจริงๆนะ โอ้โห ผมก็ยังไม่เคยอัดนะแต่มามาไวมากเลยนะตัวนี้ระบบ kompressor นี่ ก็คือจริงๆแล้วก็คือเป็นระบบ supercharge นะฮะถ้าผมผมพูดผิดอะไรไปก็อาจจะขอขออภัยนะฮะ แต่ความเข้าใจผม ก็น่าจะเป็นคล้ายๆเทอร์โบนะฮะเหมือนเทอร์โบก็สามารถ รีดเร้นกำลังเนี่ยมาได้นะครับตัวนี้เครื่อง สองพัน ซีซีเนี่ยสามารถรีดเร้นกำลังขึ้นมาได้ไวมากนะ เนี่ย แล้วไม่ต้องห่วงนะช่วงล่างเนี่ยเรามั่นใจได้เลยนะคุณขับรถยี่สิบกว่าปีแต่ว่าสมรรถนะเนี่ยไม่ต้องไม่ได้ด้อยเลยนะฮะตัวนี้แล้วก็เอาลงอะไหล่เนี่ยเยอะเยอะแน่นอนนะตัวนี้ซ่อมง่ายช่างทั่วไปเนี่ยซ่อมสบายๆนะครับ ไม่จุกจิกตัวนี้ ก็เพราะว่าตัวนี้ ต้องบอกว่าคนใช้งานเนี่ยเยอะเยอะมากจริงๆนะครับตัว ดับเบิลยู สองหนึ่งศูนย์ และยิ่งเป็นโฉมนี้แล้วเป็น Facelift แล้วนะครับดูไม่แก่นะครับดูภูมิฐานนะครับ ก็ เป็นรถที่ ต้องบอกว่าย้อนยุคอ่าเหมือนจะย้อนยุคแต่ก็ ไม่ได้ดูเก่าไม่ได้ดูแก่ขนาดนั้นและอีกอย่างหนึ่งดูแลรักษาง่ายนะฮะ ถ้าคุณไปเล่นรถที่เขา ย้อนยุคจริงๆอาจจะต้องโดนค่าอะไหล่หรืออาจจะหาอะไหล่ยากนะแต่คันนี้ไม่เลยนะคันนี้อะไหล่หาง่ายนะฮะแล้วก็ซ่อมง่ายด้วย ไม่จุกจิกนะครับ เนี่ยช่วงลงช่วงล่างแน่น firm ปึ๊บเลยนะ ครับเนี่ย โดดจ้ำคอสะพานสบายๆ นี่นะฮะ ไปได้สบายนะครับ เนี่ย จ้ำลงสะพานสาดโค้ง นี่สาดโค้งเลย จิกเลยนะจิกเกาะโค้งเลยนะเนี่ย ทัศนวิสัยโอเคนะทัศนวิสัยการมุมมองนะ ก็อาจจะติดเรื่องกระจก มองข้างผมอาจจะไม่ค่อยชินนะเพราะว่าขับรถแต่รถสูงๆก็กระจกมองข้างมันก็จะกว้างอันนี้มันก็จะแคบเล็กขึ้นมานะแต่ว่าถ้าด้านซ้ายมันจะเป็นคล้ายๆเลนนูนนะฮะสามารถมองเห็นมอเตอร์ไซค์เห็นอะไรได้ได้ชัดเจน ส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะแคบเข้ามานิดนึงนะฮะแต่ก็ไม่ได้แย่นะฮะตัวนี้ ก็เพื่อนๆลองตัดสินใจกันดูนะครับ กับค่าตัวเท่านี้เนี่ยสองแสนกว่าบาท ได้ขับรถ benz น่ะนะ อ่าก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการรีวิวเจ้าคันนี้นะครับ Mercedes-Benz W สองหนึ่งศูนย์ นะครับ e สองร้อย Kompressor เป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆ ถ้าถูกใจอย่าลืมนะครับ กด Subscribe Like Share ช่องของเรานะครับ เซียนรถ Channel ด้วยนะครับ ก็คันนี้เนี่ยเราเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฟรีดาวน์นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ จัดได้ สองแสน นะครับผม ก็รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวมาคุยกันได้นะครับ ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด นะครับ หรือ ไลน์ แอดเรา แอดเซียนรถนะครับ ชมรถสวยๆ เพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เซียนรถ ดอท คอม นะครับผม เป็นเพื่อนกับเราได้ที่ Facebook Fanpage เซียนรถ สองพันสิบสอง นะครับ ก็มีหลายช่องทางให้เพื่อนๆได้รับชมนะ ถ้าถูกใจมาได้เลยนะครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน พร้อมโอนนะ ไม่มี แวต นะครับผมตัวนี้หรือว่าจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมฟรีค่าจัดไฟแนนซ์กับฟรีค่าโอนให้ด้วยนะฮะ ก็ยังไงอย่าลืม ติดต่อผมมาเลยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆอยากได้รถสวยๆไว้ใช้งาน คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเด็ดจริงๆนะครับ แอร์จัดการเรียบร้อยหมดแล้ว ช่วงลงช่วงล่างแน่นนะ เครื่องเกียร์ดีหมดนะครับผม เอาไปใช้งานได้สบายๆเลยนะ น้ำมันล้วนนะครับผม ก็ยังไงขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมจนจบนะครับในวันนี้ สวัสดีครับ